แผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. 2566 จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การอำนวยการของนายกิติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดมหาสารคาม ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. 2566 โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรการด้านการป้องกันยาเสพติด โครงการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ ที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคาม โดยนายผดุงศักดิ์ อิ่มเอิบ ปลัดจังหวัดมหาสารคาม ได้ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ตามนโยบายกรมการปกครอง และผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ให้แต่ละอำเภอได้รับทราบ โดยจัดชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคม ออกปฏิบัติการสำรวจ ตรวจสอบ เฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานบริการ หรือสถานประกอบการคล้ายสถานบริการ ร้านคาราโอเกะ ร้านอาหาร ร้านเกมอินเทอร์เน็ต หอพัก และพื้นที่สาธารณะที่เป็นแหล่งมั่วสุมอย่างต่อเนื่อง โครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด มีการประเมินปีละ 2 ครั้ง รอบที่ 1/2566 ในห้วง 6 เดือนแรก มีผลการดำเนินงานในส่วนของหมู่บ้านที่ไม่มีปัญหาจำนวน 1,727 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 87.49% ผ่านตัวชี้วัดของจังหวัด ซึ่งเป็นตัวชี้วัดของกพร. ร้อยละ 85.56 โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดมหาสารคามมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 365 หมู่บ้าน มีสมาชิกจำนวน 50,426 คน 41,488 ครัวเรือน มีจำนวนเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 13,729,092 บาท โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต 1 2 และ 3 ได้ดำเนินการด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติดในสถานศึกษา การสร้างภูมิคุ้มกันด้วยความรู้ และหลักคิดที่ถูกต้องให้กับเยาวชน และสร้างกลไกเฝ้าระวังยาเสพติด เพื่อป้องกันสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่สีขาว และพื้นที่ปลอดภัย โดยวันที่ 3-5 เมษายน 2566 คณะกรรมการจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ลงพื้นที่ออกประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้านเชิงประจักษ์ในระดับทอง ระดับเพชร และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 จำนวน 71 โรงเรียน โดยแบ่งเป็นระดับทองจำนวน 56 โรงเรียน ระดับเพชรจำนวน 14 โรงเรียน และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 จำนวน 1 โรงเรียน โครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด สำนักงานแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดทำโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด การให้ความรู้ ปรึกษา แนะนำ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่ำกว่า 10 คน เป้าหมายจำนวน 52 แห่ง 156 คน ผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงมิถุนายน 2566 จำนวน 75 แห่ง 240 คน คิดเป็นร้อยละ 153.85 ของกลุ่มเป้าหมาย การให้ความรู้ ปรึกษา แนะนำ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ เป้าหมาย 665 คน แรงงานนอกระบบ 534 คน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการจำนวน 72 แห่ง 1,774 คน การดำเนินโครงการโรงงานสีขาวจำนวน 12 แห่ง การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในกลุ่มแรงงานนอกระบบจำนวน 25 คน จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติด ในสถานประกอบกิจการจำนวน 1 ครั้ง และสุ่มตรวจหาสารเสพติด ในสถานประกอบกิจการจำนวน 14 แห่ง ลูกจ้าง 539 คน การจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2566 ในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 2566 ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับอำเภอเมืองมหาสารคาม และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน และผู้ร่วมกิจกรรมประกอบด้วย หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนจำนวน 600 คน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดมหาสารคาม ปี 2566 นโยบายในการดำเนินโครงการ To be Number One ระดับจังหวัด อำเภอ ชุมชน มีคณะกรรมการจากทุกภาคส่วน เพื่อบูรณาการการดำเนินงาน และขับเคลื่อนผ่านกลไกคณะกรรมการ พัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด อำเภอ และตำบล นอกจากนี้ จังหวัดมหาสารคามได้กำหนดวันพุธเป็นวัน To be Number One กำหนดให้ทุกภาคส่วนสวมเสื้อ To be Number One เพื่อแสดงสัญลักษณ์จังหวัด To be Number One จังหวัดมหาสารคามนำสมาชิก และชมรม To Be Number One จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมการประกวดผลการดำเนินงานในระดับประเทศ โดยมีชมรม To Be Number One ผ่านเข้าสู่ระดับประเทศจำนวน 8 ชมรม ได้แก่ 1. ต้นแบบเงินปีที่ 2 ได้แก่จังหวัดมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม 2. ต้นแบบเงินปีที่ 1 ได้แก่อำเภอเมืองมหาสารคาม วิทยาลัยเทคนิควาปีปทุม และชุมชนบ้านนานกเขียนอำเภอเมืองมหาสารคาม 3. ประเภทดีเด่น 3 แห่ง คือเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์และบริษัทไทยเพิ่มพูนโฮม ซอปริเทล สาขามหาสารคาม ในปี 2566 ในการแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมจำนวน 5 ทีม และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับประเทศในรุ่นทีนเอจจำนวน 1 ทีมจากชมรมโรงพยาบาลมหาสารคาม มาตรการการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมาย ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบในการปราบปรามยาเสพติด โดยบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครอง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ระดมกวาดล้างและจับกุมผู้กระทำผิดคดียาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ผลการจับกุมคดีที่น่าสนใจ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2565 เวลา 20:45 น.ที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตท. ห้างหุ้นส่วนจำกัดโพสว่างปิโตรเลียม ถนนแจ้งสนิท ตำบลหนองสิม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ 2 ได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหา 3 ราย พร้อมด้วยของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวน 10 กระสอบ ประมาณ 3 ล้านเม็ด อาวุธปืนสั้นจำนวน 2 กระบอก โดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง จึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย วันที่ 30 มีนาคม 2566 เวลาประมาณ 15:10 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ได้จับกุมนายสามารถหรือช้างกรุทิน อายุ 38 ปี ราษฎรตำบลบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ที่หอพักสิริพันธ์อพาร์ตเมนต์ ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน 322,000 เม็ด พร้อมรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซิตี้สีเทาจำนวน 1 คัน โทรศัพท์มือถือจำนวน 2 เครื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหาไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้า และควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคามเพื่อดำเนินตามกฎหมาย มาตรการบำบัดรักษายาเสพติด ผลการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติดปีงบประมาณ 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2566 เป้าหมาย 153 คน ผลการดำเนินงาน 936 คน คิดเป็นร้อยละ 81.18 จังหวัดมหาสารคาม โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม และศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอทุกอำเภอ ได้ดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวน 24 รุ่น ในระหว่างวันที่ 20 มีนาคม ถึง 9 มิถุนายน 2566 โดยมีเป้าหมายจำนวน 1,200 คน ผลการดำเนินงานครบ 100% การแก้ไขปัญหาผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดของจังหวัดมหาสารคาม โดยได้นำแนวทางโครงการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยจิตเวชแบบยั่งยืนโดยชุมชน ให้ชุมชนมีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง เป็นโมเดลต้นแบบของจังหวัด โดยได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแนวทางหนองแวงโมเดล ไปสู่ตำบลอื่น ๆ ในอำเภอ เพื่อขยายผลการดำเนินงานให้ครบทุกตำบล ซึ่งเป้าหมายดำเนินการของจังหวัดมหาสารคามคือ ลดจำนวนและระดับผู้ป่วยกลุ่มสีต่างๆ ลง โดยเฉพาะกลุ่มเฝ้าระวังสีเขียว ให้ปรับระดับเป็นกลุ่มสีขาวให้ได้ทั้งหมด ภายในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มาตรการการบริหารจัดการอย่างบูรณาการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ได้มอบหมายให้นายนพสิทธิ์ อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งกำกับดูแลศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม กำหนดการประชุมหารือแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม และการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประจำทุกเดือน เพื่อเป็นเวทีสำคัญในการกำกับติดตาม และการขับเคลื่อนงานด้านยาเสพติดในระดับนโยบายของจังหวัด นอกจากมาตรการหลักทั้ง 4 ด้านแล้ว ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เปิดปฏิบัติการเชิงรุก ยุทธการมหาสารคามเมืองปลอดภัยยาเสพติด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ การแพร่ระบาดของยาเสพติดลดลง และสังคมไทยมีความปลอดภัยจากยาเสพติด ยุทธการที่ 1 สกัดกั้น สร้างโครงข่ายใยแมงมุม เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติดตามเส้นทางที่เป็นจุดเสี่ยง ยุทธการที่ 2 Big Data ตาสับปะรด จะทำช่องทางในการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดผ่าน 5 ช่องทางดังนี้ โทรศัพท์สายด่วน 043 777 323 และ 063 904 1642 เปิดตู้ ปณ. 111 มหาสารคาม 4000 Facebook สอปส.จังหวัดมหาสารคาม และสามารถเดินทางมาแจ้งได้ด้วยตนเอง ณ ที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคาม กลุ่มงานความมั่นคง ยุทธการที่ 3 ยุทธการกวาดบ้านล้างบ้าน โดยจะดำเนินการตรวจปัสสาวะข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐทุกแห่ง และปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมาย ดำเนินการปราบปรามกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งจะดำเนินการโครงการหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งด้วยสันติวิธี เพื่อเสริมสร้างความสงบปลอดภัยจากยาเสพติดในระดับหมู่บ้านชุมชน โดยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง และสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ภายใต้แนวคิดหลัก 5 ร่วม ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมรับผิดชอบ และร่วมตรวจสอบรักษาสภาพให้เกิดความยั่งยืน